โอเคครับ ก็ มามอบ penny เหมือนเดิมนะฮะ บางทีตอนนี้นะแม่ฉันเนี่ยก็ อาจจะได้งานขับรถบัสกลับมาแล้ว ฉันก็สามารถที่จะเก็บออมเงิน ไว้บางส่วนได้ ฉันคิดถึงอ่าแสงสว่างเล็กๆแล้วแหละ เริ่มคิดถึงแสงสว่างเล็กๆแล้วแหละ เดี๋ยวเธอก็มาเป็นภรรยาเราไง เดี๋ยวนะ โอเคครับ เดี๋ยวตัดเลยนะฮะ โอเคครับ วันนี้ก็ มามอบ penny เหมือนเดิมนะฮะ เฮ้ย penny เอ่อ ฉันอาศัยที่เพลิแกนทาวน์ มาตลอดทั้งชีวิตของฉันเนี่ย เธอเชื่อมันไหม ตอบยังไงล่ะ ฉันเดาว่า เอ่อ มีหลายอย่างอยู่ข้างนอกนะนะ อ่า ฉันเนี่ยน่าจะไม่มีประสบการณ์อะไรเลยแหละ อืม เดี๋ยวฉันจะพาเธอไปเที่ยวข้างนอกเอามา ขอสักชาติหนึ่งก่อน ชาติ โอเคครับ เดี๋ยวตัดเลยแล้วกันนะฮะ ขอต้อนรับสู่เช้าวันพฤหัสที่สี่นะฮะ เดือนไอ้หน้าร้อนนะครับ ฉันคิดว่าฉันเนี่ย อ่า ควรจะ อ่า มีเก็บสวนไว้ แต่ว่า พวกสวนหญ้าของฉันเนี่ยมัน โอ้โห โคตรสกปรกแล้วล่ะ บางทีฉันอาจจะ ฉัน ฉันก็อยากจะอาศัยที่ ที่ไหนสักที่ที่ฉันสามารถมีสวนได้ ในสักวันนึงอ่ะ ก็บ้านเราไง บางทีฉันอาจจะอยากอยู่ฟาร์ม yes มันแบบว่าเข้าทางเราแล้วฮะ <laughs> ภรรยาเราแน่นอนจังหวะนี้ โอเคครับ เดี๋ยวตัดเลยแล้วกันนะฮะ ขอต้อนรับสู่วันศุกร์ที่ห้าเดือนฤดูร้อนนะฮะ ก็มามอบ penny เหมือนเดิมครับ เฮ้ย ม่วงแล้ว โอ้โห ยาวเลยบทสนทนา เอ่อ แม่ของฉันเนี่ยนะ มักจะขับรถ น่าจะขับรถบัสไปที่คาสิโน อ๋อ คาริโค ดีเซิร์ต ไอเรานี่อ่านคาสิโนเลยนะ ไปที่ทะเลทรายคาริโค แต่ว่า อ่า รถบัสเนี่ยมันหยุดทำงานซะก่อนนะ เมื่อไม่กี่ปีก่อนหน้านี้ ท่านนายกบอกว่าเราไม่มีตังพอในเมืองอะนะ ที่จะ อ่า ทำให้มันกลับมาใช้ได้อะ อ๋อ ไม่ อ๋อ ฟิก ฟิก นั่นแหละถูกละ โอเค หัวใจแปดดวงครับ คัตซีนนี่เกิดที่ไหน โอเค เดี๋ยวไปซื้อดอกไม้มาหม้อเลยดีกว่าคุณผู้ชม เอาให้สิบไปเลยเนาะ เอาอย่างเงี้ย คัตซีนโจจ้านี่ดูกันเบื่อนะครับ ผมว่า ยังไงก็ซื้อร้าน ปีแอร์อยู่แล้ว เอาตังค์หมดซะก่อน เล่นกดมาทุกเม็ด เอ้ย penny ไปไหนวะ อยู่แถวนี้ไหม ท่านนายกเดินเล่นนะฮะ เฮ้ยวินเซนต์ ต้องแอบตามไปดูไหมว่าจะไปไหน ฮัลโหล ไฮ เพิ่งทักกันเหรอ แสดงว่า penny เนี่ยจะต้องอยู่ที่บ้านกันเทอร์แน่เลยครับ ห้องสมุดในประมงมาบ้านเลย เฮ้ย penny อ๋อ นายต้องการมากกว่านี้เหรอ เอาจริงสิ ฉันก็รู้สึกเหมือนกันเลย ฉันรู้สึกสับสนประมาณนิดหน่อย อ่า จัดไปรัวๆ โอ้โอ้โอ้ยรัวๆรัวๆ เดี๋ยวก็สิบ เดี๋ยวก็สิบ แปดแล้ว แปดเหมือนเดิม โอเค จากนั้นก็คุย คุย คุย ก็จะพูดประมาณว่ารู้สึกเหมือนกันใช่ไหม อะไรเงี้ย ฉันว่าฉันก็รู้สึกเหมือนกัน เอ้ย ให้ไปแล้วนี่หว่า รัวๆครับ คุยเข้าไป ตังค์จะหมดแล้วเนี่ย คือตังค์หมดไปแล้วแหละ อ่า คุยกันไป รัวๆ ถามว่าจะถึงไหมเนี่ย สิบดวง ไม่ถึงก็ไม่เป็นไรเนาะ อ้าว ยาวไปจังหวะนี้ หมดแล้วว่า ช่องสุดท้ายแล้ว จบ ไม่ถึงครับ จังหวะนี้ โอเค แต่ได้ประมาณ เก้า ดวงนะฮะ เป็น girlfriend yeah เป็นแฟนสาวเราแล้วนะฮะ โอเคครับ มืดเลยฮะ เรียกว่า เรียกว่าสามทุ่มเลยครับ จังหวะนี้ โอเคครับ เดี๋ยวตัดเลยแล้วกันนะฮะ โอเคครับ cutscene นะฮะ penny หัวใจแปดดวงครับผม โอ้กัน นี่เป็นเวลาที่ดี เป็นเวลาที่พิเศษมากเลยนะ ที่ฉันจะให้เธอได้ดูอะไรบางอย่างอะ ฮะ อะไรเหรอ จะพาพวกเด็กๆมาที่พื้นที่เล็กๆแบบนี้เป็นทริป อ่า นอกเมืองน่ะ นายรู้ทั้งหมดเกี่ยวกับชีวิตแล้วก็ชีวิตใน อ่า ต่างจังหวัดอะไรเนี่ยใช่ไหมล่ะฮะ อืม จ้ะ เอ่อ ตอนนี้ฉันก็เลยคิดว่านายจะช่วยเป็นพิธี เอ่อ เดี๋ยวเป็นวิทยากรพูดในวันนี้ได้ไหม อืม ฉันก็ทำได้อยู่แล้ว อ่า ให้ฉันเรียกเด็กๆก่อนนะ เอ้ย แจ๊ส วินเซนต์ นี่ ตอนนี้ไปโปรดฟังตรงนี้หน่อย อะ ตอนนี้เรามีวิทยากรเป็นแขกรับเชิญพิเศษที่จะมาพูดคุยกับเราในวันนี้ เขาเป็น อ่า เป็น อ่า เกษตรกรแถวเนี้ยนะ ชื่อว่ากัน เขาเป็นคนแรกที่มีประสบการณ์ที่จะอยู่ในแบบของอ่า countryside คืออยู่ในแบบชนบท และเขาก็รู้เกี่ยวกับ อ่าเรื่องทั้งหมดเกี่ยวกับหมู่บ้านนี้แล้วก็ ทรัพยากรธรรมชาติด้วย โอ้โห นี่เราดูเก่งขนาดนั้นเลยเหรอ อ่าทุกคนบอกฉันหน่อยได้ไหมว่าอะไรคือทรัพยากรธรรมชาติคืออะไร ผมครับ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 ครับครับแจสล่ะ ทรัพยากรธรรมชาติก็คือ ทรัพยากร <laughs> ฮะ อ่าสิ่งที่ธรรมชาติแล้วก็ คนสร้างขึ้นแล้วก็มันก็เป็นแบบเกี่ยวกับระบบเศรษฐกิจอะไรเงี้ย ดีมากทั้งสองได้ไปเลย <laughs> ดาวดาวสองดวงแจสได้ดาวสองดวงมาแล้วนะฮะ เย้ แล้ววินเซนต์ล่ะ โอเค แล้วตอนนี้ฉันก็จะให้กัน มาอ่าถ่ายทอดนะ เรื่องราวเอ้ยเหยียบหนังสือเลยเหรอ อ่า Country Life เนี่ย เป็นทั้งหมดเกี่ยวกับการทำฟาร์มเลยนะ อันนี้ดีกว่า อ่าดินของ ที่เนี่ยเนี่ยเป็นไอเดียที่จะเติบโตไปถึงผักที่อร่อย เอ่อเป็น perfect for our animal ไหม เฮ้ย ตอนนี้เรามาพูดเรื่องทรัพยากรธรรมชาตินี่ เอ๊ะ วินเซนต์ ว่าไงจ้าวินเซนต์ เอ่อ เกษตรกรกันครับ ถ้าเกิดว่าผม กินผักเนี่ย แล้วผมจะโตไปแข็งแกร่ง เหมือนพี่ชายผมแซมใช่ไหมครับ อยากเป็นโงกุลเหรอ เขาโคตรแข็งแกร่งเลย ผมเห็นเขาเนี่ย อ่า เฮ้ย เฮ้ย อยู่กับ เฮ้ย penny แล้วก็ เอ้ย พวกเขาปีนอยู่บนต้นไม้เดี๋ยว ฮะ เอ้ย อะ อืม ดูหน้า ดูหน้าผมก่อน วินเซนต์ มันไม่ดีเลยนะ ที่จะมานินทาครูแบบเนี้ย อะไร ปีนต้นไม้อะไรกัน ดีละ นี่ก็คงจะพอหอมปากหอมคอแล้วนะวันนี้ พวกเธอทั้งสองคนไปวิ่งเล่นกันต่อได้เลย แหน่ เฮ้ เฮ้ย อยากแข็งแกร่งแบบซุปเปอร์ไซย่า เดี๋ยวก่อนวินเซนต์ ตบคว่ำเลย มีงานอีกมากเลยที่ฉันต้อง อ่า take care พวกเด็กๆอ่ะนะ แต่ว่า ฉันไม่คิดเลยว่าฉัน เอ่อ จะสนุกกับ การเรียนรู้แล้วก็ฉันก็หวังว่าฉันจะสามารถช่วยให้พวกเขาเนี่ยเติบโตกลายเป็นคนดีได้ อืม แน่นอนครับ ได้เติบโตแน่ อ่า คุณ อยากจะเป็นผู้ปกครองไหมกัน อืม ฉันก็ไม่ได้คิดอะไรไว้กับเรื่องนั้นเลยอะ แน่นอน ฉันต้องการครอบครัวที่ใหญ่ ใช่ ฉันก็เหมือนกัน ดูดูหน้า penny แบบโคตร โคตรหน้าโคตรเกลียนแหละ ฉันก็เหมือนกัน ฉันยินดีนะ ที่นายก็รู้สึกเหมือนกันน่ะ เอ้ย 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 แต่ penny นี่ร้ายนะ ถ้าเทียบเนี่ย penny กับอเล็กซ์เนี่ย คล้ายๆกันเลย แต่อเล็กซ์นี่ขี้อวดสุดๆ ดีละ ฉันยินดีที่ จะได้โชว์ให้นายดูนะกัน ฉันคิดว่าพวกเด็กๆเนี่ยคงจะมีเวลาที่สนุกมาก จบ เป็นไงครับคุณผู้ชมครับ cutscene หัวใจ อ่า แปดดวงนะฮะ ของ penny ครับ hello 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 penny สิบดวงแล้ว โอ้โห ซื้อมาตั้งเยอะ โอเคจ้า ขอบคุณนะที่ทำให้ฉัน อ่า ทำให้ทริปในวันนี้ของฉันเนี่ยสำเร็จ จ้า โอเคครับ เดี๋ยววันนี้ก็ตัดเลยแล้วกันนะฮะ เอ่อ ตอนนี้นะฮะ penny ก็ส่งจดหมายมาหาเราครับว่า มาเจอฉัน ที่ อ่า อ่า เบส เบสเฮาส์ หลังจากที่มืดแล้วนะ เบส บาร์เฮาส์ เบสเฮาส์ ที่ไหนวะ อ๋อ นึกออกแล้วฮะ สปาข้างบนใช่ไหม น่าจะใช่นะ เบสเฮาส์เนี่ย คือแบบถ้า energy เนี่ยลดน้อยๆนะครับ ก็ไปนั่งที่นั่น นะฮะ ได้ โอเค ตอนนี้ผมก็ได้หอย mermaid มาแล้วนะฮะ ก็ไปขอ penny แต่งงานนะครับ ไป penny เฮ้ย อ้าว อ้าว เฮ้ย เอ้ย เอ้ย ภรรยาหาย เดี๋ยวตอนมืดค่ำนี่เราต้องไปเจอ penny นะเฮ้ย แล้วภรรยาเราไปไหน No Where is she? บ้านกันเธอเปล่า ไปดูดิ เปาะแปะ เปาะแปะ ฝนตกแบบนี้จะไปไหนได้ เอ้ย penny นั่นไงว่าแล้ว อยู่บ้านกันเธอ penny หยุดก่อนสิ ฉันตกลง ฉันจะเตรียมทุกอย่างให้พร้อมในอีกสามวันข้างหน้า โอเค กัน ฉันกลัวนิดหน่อย แต่ว่านี่มันเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่เลยนะเนี่ย ไม่ต้องห่วงนะ ฉันโคตรมีความสุขเหมือนกันแหละ อืม จ้ะ โอเค เดี๋ยวเราต้องรีบเดินทางไปที่สปาแล้วครับ งั้นตัดช่วงเวลาที่เดินทางไปเลยแล้วกัน โอเคครับ คุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับสู่ cutscene หัวใจสิบดวงของ penny นะครับ อุ๊ย อะนั่นเธอนี่เอง ฉัน กลัวนิดหน่อยที่ฉันส่งโน้ตของฉันไว้ ฉันเกรงฉันกลัวว่าเธอจะไม่ได้รับโน้ตของฉันน่ะ อ่า รู้สึกว่าพวกเราจะอยู่ด้วยกันสองต่อสองเนาะ อ่าน้ำเนี่ยมันทำให้ฉันรู้สึกดี หลังจากที่มันเนี่ยเย็นในตอนหลังจากอากาศเย็นในตอนกลางคืนน่ะใช่ไหมะ อุ้ย penny นี่สุดๆอ่ะ <laughs> นายรู้อะไรไหมว่าทำไมฉันถึงถาม อ๋อทำไมฉันถึงอยากให้นายมาที่นี่อ่ะเหรอตอนคืนเนี้ย <laughs> อันนี้ก็เกรียนไปบอกว่า คุณอยากจะเห็นฉันในชุดว่ายน้ำ เธอคงมีบางอย่างที่จะบอกฉันสินะ ฉันก็ไม่ค่อยชัวร์เท่าไหร่ เธอคงมีบางอย่างที่จะบอกฉันสินะ นั่นแหละใช่เลย อ่าฮะ ฉันจะพูดว่าไงดีล่ะ เอ้ย ฉันหมายความว่าที่จะบอกนายเกี่ยวกับ ตอนเนี้ย เกี่ยวกับว่าฉันรู้สึกยังไง ฉันหยุดคิดไม่ได้แล้วแหละ เกี่ยวกับเธอน่ะ เอ่อฉันไม่เคยรู้สึกแบบนี้ กับใครเลยนะ จุดๆฉันคิดว่าฉันก็รู้สึกเหมือนกันน่ะ โอ้กัน ฉันว่าแล้วว่าเธอก็ต้องรู้สึกเหมือนกัน แต่ว่าฉันไม่ค่อยชัวร์เท่าไหร่อ่ะ อ่าฉันจะจำช่วงเวลาในคืนนี้ไว้นะ เฮ้ย โอ้โห โอ้ผมมาตันเหรอ <laughs> ง่วงเลยฮะ โอเคครับ เดี๋ยวตัดเลยแล้วกันนะฮะ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับ cutscene หัวใจสิบดวงครับ คืนนั้นนี่ ตุบตุบตุบกันแน่นอน <laughs> เมื่อการมาอยู่ที่เพลิแกนทาวน์ครั้งแรกไม่มีใครรู้จัก อ้าวแล้วแต่ว่าตอนนี้และในวันข้างหน้าการเนี่ยนะเขาก็จะกลายเป็นส่วนหนึ่งของเมืองเหมือนอย่างพวกเรา นี่เป็นอกอ่านี่เป็นเกียรติอย่างมากในวันที่สิบช่วงฤดูร้อนในงานสมรสของกันและ penny เป็นเกียรติมากเลยแหละ ดีละตอนนี้ก็มาทำให้มันถูกต้องกันเถอะ กันและ penny และด้วยอำนาจของท่านนายกของข้าเนี่ยนะข้าขอสั่งให้เจ้าเป็นสามีภรรยากันน่ะ จูบกันได้เลย เย้คืออันนี้ได้กันมาแล้ว ตื้อดื้อตื้อ จบแล้วฮะคุณผู้ชมครับ นอ กันกับ penny ครับคู่นี้ก็ใช้ได้ โอ้โห สุดยอดครับ จบแล้วฮะ หญิงสาวทั้งห้านะครับ ส่วนที่เหลือเนี่ย ซีซั่นสอง เอาไงครับ ซีซั่นสอง เดี๋ยวคุยกับที่รักก่อน อ่า ฉันเนี่ยนะ จะไปที่เมืองเนี่ยวันนี้ แต่ว่าจะไม่ทำงานหนักหรอก แล้วก็จะกินบางอย่างที่ดีในตอนกลางวัน อืม จ้าที่รัก แซมไม่ทำอะไรเธอใช่ไหม อืม โอเคครับ สำหรับวันนี้นะฮะ ก็ขอจบเรื่องราวนะฮะ ของเหล่าหนุ่มๆและสาวๆนะครับ ในซีซั่นแรกนะฮะ ไม่รู้ว่าซีซั่นแรกจะจบหรือยังนะ แต่ว่าน่าจะมีอีกนะฮะ เพราะว่าผมต้องจีบให้ครบทุกคนนะครับ โอ้โห อันนี้แบบความฝันยิ่งใหญ่มาก โอเคครับ สำหรับซีซั่นสองก็ต้องรอดูกันต่อไปนะฮะ โดยเราจะไล่ตั้งแต่ตัวละครแรกที่ผมจีบก็คือ ฮาวิ นะฮะ ไปเรื่อยๆนะครับ โอเค งั้นสำหรับวันนี้ก็ see you again yesterday พบกันใหม่นะฮะ ในคลิปหน้านะครับ ว่าจะเป็นคลิปอะไรก็มารอติดตามชมกันนะครับผม บาย